ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าเนาะ หลังจากที่กลับมาตะเวงแล้วกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิไปหาหน่อไม้นะไปหาหน่อไม้มาแกงกับอีแม่ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังขึ้น มาหาอยู่พี่ละอยู่ทงพ่อแม่พี่น้อง อีแม่ยังไปก่อนละ กลับมาตะเวงกับเป็นหวัด
ดีสำบายนี่
เหมยหนังรถพุด อ่ะเพื่อนพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมมึงน้ำเดียวว่าไปหาหน่อไม้มื้อนี้นะสนิมสิได้สิหมานซำเลยเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนนี้พ่อพี่น้อง เห็นเบอร์มันเขียวๆนะ แต่ว่ามันสิมี มีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเป็นแหนงน้อยนะ หน่อไม้ยามนี้ก็สิมีแต่แหนงมันหั้นแหละ ถ้าบ่เลยซุ่มๆมันก็สิมีหน่อมีโด่งมันนำ โอ้ย ยันตกโหยเด้ อุ๊ยกว่า น่ะ แหนงนี้ก็ หมดตึกมัน เป็นวัดนะโอ้ย นี่ นี่ หึสองแหนงไหมเอ้ย มาแล้วพี่น้อง แหนงมันนะ สามแหนงนะทางในผู้อีพ่อพี่น้องเอ้ย กอนี้นะมันเป็น สีเขียวๆเนี่ยพ่อพี่น้อง ก็เลยมีเนี่ยนะ อันนั้นสิอยู่แต่ทางในผู้จักสิเอาได้หรือบ่ โอ้ยหมด อากาศก็ร้อนแต่เช้าอะไร นี่ ทางนี้กะ อุ้ยสี่แหนง ลำเดียวนะมีสี่โน่สี่อัน สี่แหนงน้อยมัน หนามก็ นี่ แดงนึงตกกองก่อละ สิเอาได้หรือบ่ นี่พ่อพี่น้องเอ้ยหมานอยู่ได้ สี่สี่แหนงน้อยมัน อันอันนั้นจะเอาไม่ได้เลยตกอันนั้น ตกไปทางไหนเนี่ย น้ำอะไร ไปที่นี่ ได้สามสี่อันนี้ละกินนี้นะ สี่แหน่ง มันเขียวมันก็มีแน่ก่อนนี้นะนะแม่แนงนะแม่ ก็เอาแม่
ซึ่ง ไม่ชอบ
มันอยู่เถอะ
คือแบบนี้
นี่
เจอก็ต้อง ชูน้อยก็จะลง มาเก่งแบบต้อง น่ะน้อยน่ะนี่ แล้วไม่ก็เอาน้อย น่ะ
ก่อเดี๋ยวนี้ก็อันนั้น
ไม่เก่ง
เชื่อเออนะ อยู่สูง เชื่อโอ้ย
สองอัน
นะฮะ
บอกนั่น
สองอัน ใหญ่เต็มแล้วไหม ทางโลพีได้ไหม น่าแม่แนงนะก็แม่ ก่อนนี้ละมีแน่เนาะ หน่อไม้กระสะมีแต่หนามทั้งหมด
ฮักเอาแล้ว
เสียมนี่กะ
แล้วเขา
โอ้ย อืมแข็งอันนี้อันนี้น่ะแม่ทางนี้นะแม่
นี่น้อง
อู้น่ะแม่ตะตูดนะแม่ มาพี่
น่ะนั่นแหละพี่ก็เลือกเอาเลย
เนาะ แหนงมันหลายอยู่แม่ทางนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ตะตูดนั่นกะ
เรามันแก่มาก
เออหาทรงอันฝนตกไม่ไหมแต่ละได้ มันปรุงแก่มาละน่ะหาแหนงมันนะ
อยาก เนาะมันมันออกมาหน่อย
เนาะนี่กะ ก่อเดียวจนยี่พ่อแกง
เก็บไว้เก็บไว้
ยี่พ่อแกงละ
ทำไมอ้อดูก่อนเนาะ
เอออันนี้เนาะ มันจะถึงพูดเลยได้
น้องเจออันนั้น
หาโคนี่จะก็ได้เลย
อืม
คือเลยอืม อันนั้นแล้วบ่ กระโตดน้อยมันทั้งหมด แมงนี่ก็ยาวละ ขึ้นสูงละ ก็ ไม่เขาเอามาละ ฮะ อันนี้มันหากำลังอ้อยังไม่ทันยาวนี่ก่อนเพื่อนพี่น้องอุ้ยนะแม่ จะกุนอยู่
เอ้า
มองก่อน
น่าเอาพวกอะทุ่มพวก
หน่อไม้ไผ่เนาะ
อ่ะ ยกเอ้า
เบิ่ง เบิ่งทางเทิงค่อยก่อน แต่ละมีแต่แหนงมันทั้งหมด
เงียนนะนี่ก็ได้มาหน่อย
เห็นละอันนึง
เจอได้
มีแต่แหนงน้อยมันทั้งหมด แม่งไม่บอกนะไม้กระจูดค่ะ
น่าเจอแน่
เออเขาหามันอยู่ตลอดเนาะ เห็นแต่อันเขาเอา มันมีอยู่ไหมเอ้ย
เจอแน่
ดำมืดเห็น มีอยู่แหนงมันทั้งหมด
นั่นนะมีตกทับอยู่หลุมพี่
อือแหนงมันหลายไหมเอ้ย พอมีอันใหญ่ให้แน่เนาะ มีแต่แหนงใช่ไหม
ทุกคนก็ดอ
ข้างในแหนงมันสีขยะอยู่ มันยาวมาละ โอ้แม่แม่ มันยาวมาแล้ว
แก้มแล้ว
มาหาทรงนั้นซะเนาะ
โกโบ
ลงไปเอาอยู่ดุม จูดดอกมัน บ้านเลยจะตัวโคย ไม้ไผ่พี่น้องเอ้ย
แก้จะโตมา
แม่ ขุดลงไปนี่ได้มันเรียกว่ามันแก่แล้วบ่หักแล้วเนาะ อะไรหักก็ยังเงี้ยล่ะ
โอ้ อันนั้นอันนั้น จะตกจะเปรย์ละอ๋อ
เจออีกไหม อืม โอ้ตัวนี้กำลังป่งบ่ มันทันยาวอยู่เนาะ อือน่ะแม่เอ้ยกำลังอันนั้นกำลังป่ง ยังทันยาวแฮม มันเข้าไปมัน แมงน้อยมัน แข็งก็เลิกเขาเจ้าบิจูดนะพ่อพี่น้อง แบบไผ่บิลามนะมันสิแข็งเนาะไหมนะถ้าก็เลิกไผ่ลามแหละ มันสิอ่อนพอเนาะไหมปงไหม เดี๋ยวเลาะมาหาทางพีก่อน ถ้าจิจันกกนี่หลาย มีบ่แม่ ไผ่บิลามมัน มันกะบ่ป่ง เพราะฝนบิตก เหงามัน เหงามันเลย บ่ เหงามาแล้ว กระเต่ามันให้พี่น้อง เต่าใหญ่มาก มันอยู่เคอโฮยเนาะ อืม เห็นนี่ก็ได้ นี่ เอาเนี้ยอัน โอ้ อยู่ไหนเอาเนี้ยอะไร ก็ก็ มีแต่กระเต้ากระตูด ตัวน้อยนะ โอ้หมดครบ ไม้ไผ่หมดอะไร หมดขั้น ได้ลายแล้วเด้ นี่ พอแกงละ
ไปหานั้นบ่
โย่รถด้วยนะ
รถย่างไปอ่ะ
ปลาตัวตะภาพ หาก็เอามาแต่ปลาหน่อไม้เฮ้ยพี่น้อง โหยุงโหยง มามื้อเช้านี่ก็วิทันได้ล้างหน้าล้างตาซ้ำค่ะเดี๋ยวมาแต่ดึกแต่เช้าโพด อัน เดี๋ยวอันค่อยอันก็สิได้มื้อก่อนให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน่อไม้เฮาก็ได้หลายเติบเนาะแต่ว่าหน่อไม้น่ะอยู่นำอีแม่สนิมนะมาเอารถมามื้อนี้ก็ขี่รถมาพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางมันไกลนะมาแล้วก็ปะอยู่หน้าเขาเจ้านี่รถก็แล้วก็พาเดี๋ยวไปหาหน่อไม้ ไปลิ้นอยู่เวงกับพ่อพี่น้องเอ้ยไปสองสามมื้อป้าก็เป็นหวัดพร้อม มีทำบายไปเลย เดี๋ยวจะได้พักกันมื้อก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันตอนนี้ก็ สายแล้วพ่อพี่น้องตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วเนาะหิวข้าวแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวพากันมื้อก่อนมื้อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนวันนี้ ตอนนี้ก็มาฮอนเฮิร์นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปหา อาบน้ำล้างหน้าล้างตาก่อนพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องจังมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ อืม อันนี้ละใหญ่กว่าหมู่ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาใบหน่อไม้ก่อนวันนี้นะ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่แหนงมัน
หวานล่ะ
มามีอันนั้น
กินก้อนอยู่เขาเอา เยอะหมดเยอะ
เขาเจ้าพามาทุเรนเธอกิน
ชุบนี่เยอะ
มามีเลย
มันนี่ก็พอจุ๊บพอดีแล้ว
<laughs> มาทุเรนใหญ่
มามีนั่นกะอืมเยอะละเจอแล้วมามีนี่ให้
ทุเรนทุเรนลาวเนี่ยเนี่ย
ทุเรนลาว
กินโน่น
มามีอัน
ครับแบบ
เขาเอามาเอามา
มันเปื้อนมือมาอย่างนี้นี่นะ
อืม
มันมีรอยอย่างมันมันเปื้อนมือ
มามีพายอืมเคยมีหนัง
คือมะขามเนี่ย
รถเฮไหมเอ้ย
รถมาเลยเดี๋ยวนี้
เอาอยู่จุ่มหาด
เรียบไอ้บอง เรียบไอ้บอง
หมุนคืนนี้นะ
ไป ผู้ชาย สาวหวานจัก
จอดแถว จอดแถววัดเฮาพุ่นละ
เราจะล้างคืนวันมืดเลยฮะพัดแล้วแต่ยังยานนะ
ทอดกระเสียอยู่ก่อน
แล้วแคบกลางหน้าอีช็อตก็กะ เอากินเงินโดยเฮ็ดไปเลยเนาะ
บ้านนะ
มีคนโตมีเก็บเก็บคืนเลย ที่เสียบก็ได้ ไม่ซื้อเสียงตีแล้วนี่นะ ไปซื้อเลี้ยงตีมาแห้งละ จะเสียเงินซื้อถือว่า
โอ้ยตีจะกูแล้วตีเนาะตียอมกับตา
มันหายแล้ว
เบเนีย
ตอนนี้หน่อไม้เฮาก็ใบแล้วแล้วพ่อพี่น้อง เดี๋ยวล้างก่อนเนาะ ใบแล้วเราก็เอามาล้าง ตอนนี้ก็ทุบแล้วแล้วพ่อพี่น้องเดี๋ยวมาเซอร์เกอร์แล้วก็เอาไปต้มเนาะ ใส่เกลือนิดนึง โอ้ยน้ำลาย ต้มปะไว้มันจืดแล้วก็ เอาไปตำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราสิเฮ็ดหมกแล้วนะหมกหน่อไม้ ตอนนี้ต้มหน่อไม้เราก็น่าจะจืดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะ ล้างแล้วก็ตำข้าวเบือ ตอนนี้ก็ล้างหน่อไม้แล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาตำอันตำข้าวเบือซะก่อนเนาะ และแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาตำหน่อไม้ต่ออีกทีนี้ ตำหน่อไม้กายะและแล้วพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องเลยเนาะ เสิร์ฟเกลือแป้งโน่แล้วก็น้ำตาลจักหน่อยพ่อพี่น้อง ค่ะกับผักนางตู้ นี่ทุกคนตอนนี้มอนเอาไม้เฮากันแล้วแล้วนะ เดี๋ยวสิมาห่อบันนี้นะทุกคนเอาเบอร์มาอึนะห่อนะ
เอาไหมมันตักอยู่นี่นะ เราก็ได้กินกระยาเลย
เดี๋ยวห่อก่อนบันนี้ห่อแล้วจะเอาไปนึ่งเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้ก็ห่อแล้วแล้วนะ เดี๋ยวมานับเบิ่งว่ามันได้จักห่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห่อพี่น้องเอ้ย
นี่ท้าเซอร์อยู่เพื่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาไปนึ่งก่อนวันนี้นะ
เอามือไม่ได้เนี่ยหัวเอาดอก
ไว้ เดี๋ยวท้าให้มันสุกบันนี้นะพ่อพี่น้อง เอาทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งมกหน่อไม้เฮาเนาะว่ามันสุกหรือยังนะเพราะว่าสนิมนึงกะแต่เหิงๆแล้วพ่อพี่น้อง นึ่งเสิร์ฟนะมกเสิร์ฟใบมะอื้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวปรุงก่อน นึ่งเสบอมาอือ จะเปื่อยเนาะ มันจะเปื่อยนึ่งสบายมาอึนะพ่อพี่น้องในมกสบายมาอึนะ อันนี้คือเบอร์ตองเล่งแล้วก็เบอร์ตองกุ้ย แต่ก็ได้อยู่นะ หอนเนี่ย โอ้ย หอนไปเลย นึ่งซุกแล้วก็ มากินแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาล้าอยู่ก็เลยวิขึ้นเยอะไปเลย กินพอได้ห้องท้อง